มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นครับ ตอนนี้ก็มีสถานการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในส่วนของอุบลเรา ปรากฏว่ามีกลุ่มคลัสเตอร์เกิดใหม่ขึ้นมาครับที่อุบลเรานะครับ นั่นคือนักศึกษาม.อุบลครับ ปรากฏว่ามีการติดเชื้อกัน อย่างแพร่หลายครับ ก็เลยกลายเป็นปัญหาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลจากทางด้านม.อุบลนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมร่วมกับท่านอธิการครับม.อุบล นะฮะตอนแรกผมก็ยังไม่รู้ว่ามีการแพร่ระบาดอยู่ที่ม.อุบลนะครับ ท่านอธิการก็บอกว่าจะสอบถามเรื่องโควิด -19 หรือเปล่านะครับ <laughs> ผมว่าไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มีคำแถลงการออกมาจากม.อุบลนะครับ ท่านชี้แจงมานะฮะบอกว่าแถลงการม.อุบลครับยืนยันนักศึกษาติดเชื้อแล้ว 19 รายครับ สัมผัสเสี่ยงสูงอีก 55 ราย เป็นการแถลงการนะฮะบอกว่าเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2564 เวลา 16 นาฬิกานะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้รับรายงานจากทางด้านโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีว่ามีนักศึกษาติดเชื้อโควิด -19 ที่มีผลตรวจยืนยัน RT-PCR จำนวนทั้งสิ้น 19 รายครับ โดยผลของการสอบสวนของโรคของโรงพยาบาลม.อุบลพบว่าเป็นการติดเชื้อจากการไปใช้บริการในสถานบันเทิง และก็ร้านอาหารรอบมหาวิทยาลัยครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นักศึกษาดังกล่าวได้เข้ารับการรักษาตัวณโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และก็โรงพยาบาลตะการพืชผลโรงพยาบาลราชเวชและก็โรงพยาบาลอุบลรักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทางด้านมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจึงได้มีการดำเนินการยกระดับมาตรการเพื่อรองรับสถานการณ์ปัจจุบันดังต่อไปนี้ครับเอาฟังดูนะครับผู้ปกครองและก็นักศึกษานะครับนี่เป็นคำแถลงการจากม.อุบลครับ หนึ่งคือโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีดำเนินการตรวจยืนยันผลการติดเชื้อโควิด -19 ด้วยระบบ RT-PCR สำหรับนักศึกษาผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูงเพิ่มเติมจำนวน 55 รายในวันจันทร์ที่ 27 กันยายน 2564 2. มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับศูนย์อนามัยที่ 10 จะตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 เบื้องต้นด้วยชุดตรวจนะครับ ATK สำหรับนักศึกษาบุคลากรและก็ประชาชนที่เดินทางไปยังสถานบันเทิงและก็ร้านอาหารดังกล่าวในระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 ถึง 23 กันยายน โดยขอให้เข้ารับการตรวจในวันอังคารที่ 28 กันยายนก็คือเมื่อวานนี้ครับตั้งแต่ 2 โมงเช้ายันบ่าย 3 ณ ศูนย์อนามัยที่ 10 ตำบลธาตุอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ 3. มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้ดำเนินการปิดอาคารที่เกี่ยวข้องเพื่อทำความสะอาดตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขขั้นสูงสุดประกอบไปด้วยอาคารอุตสาหกรรมเกษตรไร่ฝึกทดลองของคณะเกษตรศาสตร์และก็ห้องซ้อมดนตรีของคณะศิลปศาสตร์เป็นเวลา 7 วันและก็มีการปิดสนามกีฬากลางและก็อาคารกีฬาในร่มโดยไม่มีกำหนดครับตั้งแต่วันเสาร์ที่ 25 กันยายนเป็นต้นไปครับ 4. มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีขอความร่วมมือนักศึกษาและก็บุคลากรได้เข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ครับณศูนย์รับวัคซีนมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีณอาคารเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาตามวันเวลาที่กำหนดหรือสามารถเข้ารับบริการโดยตรงเขาเรียกว่า walk in นะครับตามวันเวลาที่ม.อุบลประกาศให้ทราบต่อไปครับ และ 5 ครับนักศึกษาและก็บุคลากรที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อหรือสงสัยว่าจะเป็นผู้มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อให้รายงานตัวต่องานควบคุมโรคมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีทางหมายเลขโทรศัพท์ 045353909 ต่อ 7048-50 หรือผ่านทาง Official Line นะครับงานควบคุมโรคของโรงพยาบาลม.อุบล ID Line นะครับ @935 นะครับ QXCSI ครับ เพื่อคัดกรองโรคทุกกรณีทางนี้ให้นักศึกษาและก็บุคลากรถือปฏิบัติตามคำสั่งหรือว่าคำแนะนำของเจ้าพนักงานควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดครับทางนี้ขอให้มั่นใจว่ามหาวิทยาลัยมีความตระหนักและก็ห่วงใยในสวัสดิภาพและก็ความปลอดภัยของนักศึกษาและก็บุคลากรทุกคนอย่างไรก็ตามนะครับมหาวิทยาลัยขอความร่วมมือให้นักศึกษาและก็บุคลากรปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและก็เฝ้าระวังโรคติดเชื้อโควิด -19 ตามที่มหาวิทยาลัยอุบลประกาศกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดเพื่อลดความสับสนและก็ความคลาดเคลื่อนของข้อมูลขอให้ติดตามการรายงานสถานการณ์จากประกาศของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเท่านั้นครับซึ่งจะมีประกาศในระยะลำดับถัดไปจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ นี่คือ คำประกาศการคำแถลงการนะครับฉบับที่ 4 ของม.อุบลครับประกาศณวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ก็เรียกว่า มีทั้งติดเชื้อชัดเจนแล้วนะครับและก็มีการติดเชื้อเพิ่มเติมนะครับดังที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับ นี่เป็นคำแถลงการนะครับจากม.อุบลครับ ก็ลูกหลานเรานะครับไปเที่ยวสถานบันเทิงครับกลับมาก็ติดเชื้อครับและก็คนที่ไปเที่ยวก็คงจะไม่ต่างกันครับ ทีนี้ในช่วงของหน้าฝนนะครับผมเองก็มีข้อแนะนำว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับในช่วงหน้าฝนถ้าเผื่อเป็นไปได้ควรที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์ครับต้องเป็นยางรถยนต์ที่มีความสามารถในการยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีมีความสามารถในการรีดน้ำได้เป็นอย่างดีครับ ไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับ ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV และก็รวมไปถึงการเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำครับ และก็รวมไปถึงในส่วนของทางด้านการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรก เจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำนะครับ เปลี่ยนโช้คอัพหรือว่าจะเติมสารเติมลมไนโตรเจนนะครับไปได้เลยนะครับถาวรยางยนต์คุณกัญญาเองก็ยืนยันว่าจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับมั่นใจผมเองก็ รถผมเองทุกคันนี่เพิ่งไปเติมลมยางไปนะฮะไนโตรเจนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องเอาจักรยานยนต์นี้ไปเติมลมยางด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ <laughs> ที่เป็นยางลมยางไนโตรเจนเช่นเดียวกันไปได้เลยนะครับถาวรยางยนต์ครับ และก็ตอนนี้เขามีการเปิดโอกาสให้เลือกซื้อยางได้ในราคาเงินสดแต่ว่าผ่อนได้นานถึง10เดือนครับสอบถามรายละเอียดครับ045-255-222ส่วนผู้ที่วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐหรือว่าฝั่งวารินก็ร้านรุ่งทวี5แยกวารินนะครับของแท้จากตราดต้องทีมงานคลีนเรดิโอนะครับซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดครับสมทวินอังกี้ตราต้นโพ หลายคนนี่เคยใช้น้ำมันเหลืองแบรนด์อื่นมาก่อนนะครับหลังจากที่หันมาใช้น้ำมันเหลืองตราต้นโพแล้วโอ้ยครับจังสีนะไหมคุณพรจังเอิญว่าน้ำมันเหลืองแน่นะครับนะฮะ แห้งตึมบางคนนี่ติดมากนะครับเรามีทั้งขวดใหญ่นะครับเป็นขวดแล้วก็แบบโรออนแล้วก็ขวดขนาดกลางครับคุณสามารถที่จะเลือกซื้อได้สั่งซื้อได้ที่ 0903701013 สมทวินอังกี้ตราต้นโพ ส่วน Easy ฮะ Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับนะฮะสามารถที่จะเลือกเติมได้ทั้งรถใหม่ป้ายแดงรถมือ2รถใช้แก๊สรถใช้น้ำมันเบนซินดีเซลเติมได้ครับไม่ผิดหวังผมเองก็เป็นตัวแทนจำหน่าย Easy มายาวนานกว่า10ปีนะครับไม่เคยมีคำต่อว่าต่อขานจากผู้ซื้อแม้แต่รายเดียวไม่บอกว่าแม่โม้คุณพรโม้นะครับไม่เห็นเป็นอย่างที่พูดเลยนะครับมีแต่คำต่อว่าต่อขานจากตัวแทนจำหน่ายบอกว่าสั่งของแล้วก็ส่งช้าเหมือนกันครับผมนะฮะอย่าให้รีบมาส่งเพราะว่าลูกค้ารออยู่นะขนาดนั้นครับ วันนี้รายการนพพรคุยข่าวก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการสวัสดีครับ